ฮัลโหล ไปเที่ยววัดกัน เที่ยววัดพุทธกันวันนี้ เป็นวัดอยู่นอกซิดนีย์ ขับรถไปชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าวัดที่ออสเตรเลียเป็นยังไงนะ Let's go let's go
In the highs and in the lows, mountain tops and seas below, I know
Red light camera.
we'll always find a way home. City lights that burn so bright, starry nights and countrysides we'll find all we need in this life. No matter where we go, at the end of every road, as the world goes by, we'll be side by side and we'll let the sunset glow carry us home. Every road we wander on, black of night to gold of dawn, we'll see all that we could be. When the journey's come and gone, and we found where we belong, we'll know that it carried us home.
Sunset glow, carry us home.
ถึงแล้ว
Look at Otto in there.
อ่า
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปจุดแรกของวัดนะคะ ที่เขาจะเป็นเหมือน ตึกสูงๆเป็นแบบเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ วัดนี้จะเป็นวัดแบบจีนนะ เพราะงั้นเราก็จะไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ สามีก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าสวยมากนะ อันนี้คือจะเป็นเหมือนชั้นๆให้เดินขึ้นไป แต่เราก็เหมือนจะขึ้นไปไม่ได้นะคะ ส่วนด้านในนี้ก็จะให้เข้าไปไหว้พระได้ค่ะ แต่ว่าต้องแต่งตัวสุภาพค่ะ
เข้าไปข้างในไม่ได้แหละ เพราะว่าข้างในห้ามห้ามถ่ายด้วย แล้วก็ห้ามแต่งตัวไม่สุภาพซึ่งสามี ผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นก็ก็เข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อด Can't go inside
Can see from afar.
เอ่อแบบว่าเราเรามองจากข้างนอกก็เห็นนะ แต่ข้างหลังก็คนแต่งตัวโป๊เยอะแยะมากมายก็หมดสิทธิ์เข้าทั้งนั้นเลย
โอเค แม้จะเข้าไปไหว้ข้างในไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเดินชมด้านนอกได้นะคะ วัดเขาใหญ่มาก แล้วก็ร่มรื่นมากต้นไม้เยอะ มีทางให้ไปเยอะมากเลยนะคะ ซึ่ง วัดเขาก็จะตกแต่งเป็นวัดจีนเนาะ การไหว้เราเห็นคนจีนเขาไหว้เขาก็จะแบบไหว้หลายทิศทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ได้ไหว้เหมือนเรานะ ไม่ได้ไหว้เหมือนเกาหลีด้วย ก็แปลกตาแล้วก็แปลกวัฒนธรรมดีนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร ด้านหน้า ด้านหน้านู้นเป็นลิฟต์นะ เราเห็นมีพระเขาขึ้นลิฟต์มา ส่วนตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะคะ อากาศดีด้วยแหละ ท้องฟ้าสีสวยสดใส เข้ากับต้นไม้สีเขียวเนาะ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ วันที่เราไปจริงๆมันควรจะเริ่มเย็นได้แล้วแหละ แต่ปีนี้ออสเตรเลียเขาก็ ยังไม่เย็นเนาะ ยังร้อนๆอยู่นะคะ ตอนนี้เกาหลีเขาก็กำลังจะเข้าสู่วัฒนธรรมการขอพรค่ะ วางเรียงหินไว้ข้างบนนะคะ ขอพรแล้วก็วางหินไม่ให้หินร่วงลงมานะคะ ซึ่งคิดว่า คนจีนก็อาจจะทำเหมือนกัน เห็นมีคนทำไว้นะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทาง ขึ้นเนินไปก็จะเป็นเหมือน
Really?
ทุ่ง ไม่ใช่ทุ่งสิ เขาเรียกว่า หญ้าแบบเป็นทางเดินแล้วก็เป็นหญ้าสีเขียวตัดกับท้องฟ้า
If in Korea number one.
แบบเป็นลานหญ้ากว้างๆสวยมาก คืออันเนี้ยเราเห็นในรูป และเราก็อยากมามาก ที่อยากมาวัดนี้ก็คืออยากมาตรงนี้เลย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อยากมาอย่างอื่น มาไหว้พระเป็น
Oh, that way.
ของ แถม จริงๆคืออยากมามาโซนนี้มาก เคยเห็นในรูปแล้วแบบชอบมากเลย ฉันอยากมา วันนี้ได้มาแล้วนะคะ นี่อันนี้แหละที่อยากมา อยากมาแบบถ่ายรูปชอบมากสวย
สวยนะวิว
และโชคดีที่เป็นวันที่อากาศมันดี แสงมันสวยอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือร้อนมากเลยนะ ไม่ใช่แค่
ทาง
อากาศดีธรรมดา ถึงขั้นร้อนเลยแหละตอนนี้
ชันอยู่นะ เดินขึ้นมาเนี่ย อ่ะ แต่
Bye bye. If this is nothing. I'm from Korea.
เออ โอ้ สวยอ่ะ ให้ดูวิว อ๋อ ใช่ เราต้อง
Hi.
this one Buddha
พอเจอพระพุทธรูปที่ให้ความรู้สึกถึงความคุ้นเคยที่คล้ายๆพระพุทธรูปของเรานะคะ ก็เลยไหว้ขอพรสักหน่อยนะคะ ซึ่งต่างคนก็ต่างขอพรเรื่องวีซ่านั่นเองนะคะ เพราะว่ากำลังจะยื่นวีซ่าใหม่ ขอให้วีซ่าผ่านราบรื่นค่ะ และวิวตรงหน้านี้สวยมากเกินคำบรรยาย คือแบบ วัดนะเธอแล้วแบบมองออกไปเห็นวิวแบบนี้มันดีมากเลยนะคะ ไม่แปลกใจที่แบบ ไม่ใช่คนพุทธนะก็อยากจะมาเพราะว่ามันสวยมากเลย และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่ทุ่งหญ้าสวรรณาของเรานะคะ <laughs> ก็คือทุ่งหญ้าเขียวที่อยากจะมาถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ขอไปถ่ายลง ไอ จี สักหน่อยดีกว่า มองออกไปแล้วแบบฉันจะโพสท่าไหนดีนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบ แต่ว่าก็แดดแรงมากจริงๆนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาด้วย
You can cut it yourself ไหม
หรือเอามาแล้วก็ลืมใส่ คิดไม่ออกว่าทำไมเหมือนกัน ทำไมตัวเองถึงไม่ใส่แว่นกันแดดเดินตายีอยู่นั่นแหละ นี่ คือมันเดินออกไปได้ยาวเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นไปข้างบนก็จะแบบเป็นแบบเนินสูงๆ ก็จะเป็นแบบเขียวโพลน แล้วก็กับท้องฟ้าสีฟ้า แล้วก็มีวิวสวยๆนะคะ ตอนนี้ก็สามีกำลังพยายามแพลนถ่ายวิวให้เก็บภาพบรรยากาศ อยากให้ภรรยาได้มี วิดีโอมีภาพสวยๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ภรรยาอารมณ์ดีนะคะ นางได้เรียนรู้มาเยอะแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นางก็พยายามหาเล็งหามุมให้อยู่นะคะ ส่วนเราเองก็ หาเล็งหามุมเหมือนกันค่ะ ว่าฉันจะนั่งตรงไหนดีถ่ายรูปนะคะ
ไปดูว่าวัดนี้เขามี รีสอร์ทนะเขามีคาเฟ่มันจะเป็นอย่างไร คือทุกคนที่มาที่นี่ส่วนมากก็คือแต่งตัวแบบเซ็กซี่มาก เพราะเหมือนทุกคนมาจาก มาจากทะเล มาจากบีช แล้วก็มาแวะ เที่ยววัด <laughs> ซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าไปไหว้พระได้ เพราะว่าเซ็กซี่เกินไป นี่ก็เซ็กซี่ไหมเนี่ย
Fourteen.
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดไหว้พระอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าแต่งตัวไม่สุภาพนะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะ ซึ่งก็เห็นมีคนที่ใส่กางเกงขาสั้นและเดินเข้าไปแล้วก็ไม่ใส่ถุงเท้าด้วย เจ้าหน้าที่ก็วิ่งจู่โจมนะ เข้าไปบอกว่าไม่ได้ เรากำลังจะไปคาเฟ่นะ ซึ่งต้องเดินข้ามสะพานตรงนู้นไปไปอีกตึกหนึ่งซึ่งตึกตรงนั้นน่ะเขาจะเป็นเหมือนโรงเรียนวัด เป็น ไม่ใช่โรงเรียนวัดแบบบ้านเราอะนะ
เออ
แต่ก็เป็นที่สอนอะไรอย่างงี้นะคะ
ไปโน้ต หน้าตาเกาหลีไม่เคยเห็นดอกบัว ไม่เคยเห็นใบบัวยักษ์ ตอนนี้กำลังจะข้ามไป ที่ข้ามไปที่คาเฟ่แล้ว ต้องข้ามสะพานไป ซึ่ง ไกลอยู่นะ ร้อนด้วย อยากจะรู้เหมือนกันว่าขายอะไร แต่ที่รู้แน่นอนแล้วก็คือเป็น เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นมังอะ vegetarian ใช่ไหม จะยองเข็นชนะ vegetarian เออ
I love vegetarian.
ชายผู้ไม่กิน ผัก
I love temple.
อืม pimple เป็นสิว across the highway เลยนะ แล้วก็คือข้าม ทางมาเลย วัดใหญ่มาก เออ ต้องใหญ่ขนาดนี้แหละ อุตส่าห์ขับรถมาตั้ง ชั่วโมงกว่าเนาะ พลขับ thank you for driving good.
My pleasure.
Thank you โอปป้า 사랑해 ถึงแล้ว ไปดูกันดีกว่า This way.
This, this is the answer.
โรงเรียนพระเหรอ คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยเงียบปิด
โดยที่คาเฟ่ในร้านเขาก็จะขายเป็น
อ๋อ
อาหารที่เป็นเอ่อมังสวิรัตินะคะ เป็น vegetarian นะ แต่ก็กาแฟมีนมวัวนะคะ
Who sent from outside.
ขายขายปกติเป็นลาเต้ปกตินะ แต่ตัวอาหารอะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าชื่ออาหารชื่ออาหารเขาก็ตั้งแบบไอ้นี่ดีนะเขามี Buddha bowl อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบก็เป็นชื่อเอาเอาคำ Buddha เอาคำอะไรแบบนี้มาใช้นะคะ โดยเราสั่งเป็นหมี่เย็นนะคะ ซึ่งเป็นคล้ายๆของญี่ปุ่นเกาหลีแหละว้ายทำหก <laughs> ตอนทำหกก็ลองไว้ ตอนเห็นก็ลองไว้เหมือนกันนะคะ รสชาติก็ก็จืดๆเฉยๆไม่แต่แต่ก็ไม่ได้จืดมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนั้นหิวก็คือกินได้ค่ะอร่อย โดยในตัวในตัวถ้วยก็จะเป็นตัวหมี่เย็นแล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็มีผักเป็นแครอทแล้วก็แตงกวาแล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะเป็นเต้าหู้นะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นไข่แต่ว่าไม่ใช่ไข่นะคะ เป็นเต้าหู้นะ ก็อร่อยดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ท้องมากนะ เราลองสั่งมาอย่างเดียว เพราะว่าอันอื่นจะเป็นแบบ vegetarian จ๋าเลยอะซึ่งเราเป็นสายไม่กินผักอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันเดียวที่พอซูดได้ เพราะว่ามันมีเส้นเนาะ แล้วก็มีสาหร่ายค่ะ พอทานเสร็จแล้วก็ต้องเคลียร์ด้วยนะคะ ก็ต้องเอาอาหาร เอาเศษขยะ เอาจาน เอาอะไรไปแยกวางตรงนั้นให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งทุกคนก็ทำนะ ไม่มีใครทิ้งอะไรไว้ที่โต๊ะ ซึ่งก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ ร้านก็สะอาดสะอ้านด้วยค่ะ นี่แล้วเขาก็มีขนมหวานด้วยนะคะ แต่วันนั้นไม่ได้ลองทานนะ ดูน่ากินเหมือนกันนะคะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ใครเคยไปกินบอกด้วยนะ อร่อยไหม เสร็จแล้วประมาณเที่ยงเราก็ขับรถกลับซิดนีย์นะคะ ซึ่งเนี่ยหลังจากที่เรากำลังจะกลับคนมาเยอะเต็มวัดเลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปเที่ยวอยากไปเที่ยวนะคะ แนะนำให้ไปตอนเช้านะ